ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 8 นาฬิกา 15 นาที ถ่ายตอนเย็นนะ กลางวันร้อน ที่วัดมเหยงคณ์ ณ เจดีย์ประธาน ถ่ายความสวยงาม มีโอกาสก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ วัดมเหยงคณ์ อยุธยา ขอบคุณที่ติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม ขอบคุณเป็นอย่างมากครับ